ครับผม ทักทายสบายดี ยามเช้าว่าซะแล้ว <laughs> ทักทายสบายดีครับผม เช้าวันที่ 13 กันยานะครับผม คุณเป็นไงบ้างเนาะ ผู้ที่กำลังสู้เวียกสู้งานนั่น ตื่นมาก็เจ้านายก็ใช้แล้วอย่างเงี้ย ยังไงก็สู้ๆนะครับ <laughs> สู้ๆกับเวียกกับงานกับคน ยังไงเจ้านายเขาใช้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เจ้านายใช้เราบ่อยๆเนี่ย เพื่อนๆจงภูมิใจเลยนะ ผมบอกไว้เลย ถ้าเจ้านายใช้เราบ่อย อย่าไปน้อยใจ แล้วก็อย่าไปเกี่ยงกับคนอื่นนะ อย่าไปเกี่ยงกับคนอื่นว่าเอ้ยทำไมใช้แต่เราคนอื่นไม่ใช้นะครับ ก็เจ้านายเขาก็คงจะมองเห็นนะ มองเห็นประสิทธิภาพของเราและความสามารถของเรานะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับนั่นคือหน้าที่เรา ไม่ใช่บางคนนะเพื่อนๆร่วมงานผมนี่แหละผมเห็นเวลาลูกพี่ใช้นะ โอ้ยทำบ่นอย่างงู้นอย่างงี้เอ้ยใช้แต่กูใช้แต่ผมคนอื่นไม่ใช้คนอื่นทำงานสบายนะ บางครั้งเจ้าคนเป็นลูกพี่เขาคัดคนแล้ว เขาใช้ไปเขาคัดแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ไม่มีใครใช้เกี่ยวไปฟันไม้หรอก เกี่ยวข้าวจริงไหม นึกถึงแค่นี้พอนะ ใช้มีดทำครัวตัดไม้สูงไม่มีหรอก จริงไหมเขาใช้เหมาะสมกับงานแล้ว นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะ ที่เจ้านายเขาใช้บ่อยอ่ะ คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ โอเค ภูมิใจได้เลยนะ อย่าบ่นเหนื่อย สู้นะครับนะก็สมมติว่าลูกพี่เขาเป็นชาวนาอ่ะ เขามีเป็นคนตัดฟืนก็ได้ เขามีมีดอยู่สองเล่มอ่ะ อีกเล่มหนึ่งมันคม แต่อีกเล่มหนึ่งขี้สนิมขึ้นเคอะเลย ทู่ก็ทู่ถามว่าคนตัดฟืนเขาใช้มีดอะไรตัดเอา เขาจะใช้มีด ที่มันทู่หรือว่ามันมีสนิมเปล่าไม่ใช้นะเขาก็ต้องใช้มีดที่คม เขาใช้คุณบ่อย นั่นหมายถึงคุณมีคม นะครับ แล้วก็มีความสามารถด้วย แล้วก็ตอบโจทย์กับงานที่เขาสั่งนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทัศนคติอีกแบบหนึ่งนะที่คุณต้องปรับนะครับ แล้วก็ทำ mindset ให้ดีนะโอเคขอบคุณครับ